สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสองรถสวยครับผม วันนี้พามาดูรถขุด IHI is สามสิบ GX ครับผมมาดูกันเลย อันนี้เป็นบุงกีสภาพสวยเดิมฟัน สาม ซี่สลักเป็นรู สามสิบห้า มิลครับ มีตะขอเกี่ยวยกของมาให้เรียบร้อย อาร์มยาวสวยเดิมครับ ตักขึ้น หก ล้อ สบายๆ โลโก้สวยๆ แบบนี้เลย สามารถพับคอสวิงซ้ายขวาได้คล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งาน ใบดันสภาพสวยเดิมๆ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ โซ่หนาๆครับ แท็กสวยๆเลย เฟรมสวยๆ ช่วงล่างไม่มีฉีกขาดใดๆ บอดี้เป็นเหล็กทั้งคันนะครับลูกค้าสามารถให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม ไอ เอส สามสิบ GX ขนาด สาม ตัน ถังน้ำมันไฮดรอลิก เครื่องยนต์เดิมๆครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ โลโก้ด้านหลัง IHI ปั๊มนิ้ว control น้ำมันท่อไอเสียอยู่ทางด้านล่าง สีสวยๆ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าถังน้ำมันดีเซลอยู่ทางด้านซ้าย ตรงนี้เป็น ไอ เอส สามสิบ GX control ครับ ซ้ายขวาทำงานคล่องแคล่วคล่องตัว ขับนิ่มขับง่าย คันเร่งตัวบังคับใบดัน ตรงนี้สวิง ตรงนี้เดินหน้าถอยหลัง สวิตช์กุญแจอยู่ทางด้านหลัง ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้มาทดลองขับได้ที่ สอง รถสวยอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน คันนี้ราคาเสนอขายเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุดครับ คุ้มมากๆ ราคานี้ใครได้ไป ตอบโจทย์การใช้งานคืนทุนไวแน่นอน ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ครับ ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม เรารอลูกค้าอยู่ครับ สวัสดีครับ